วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวลิเธียมนะครับผมแล้วก็จะมาบอกนะครับผมวิธีการขับลิเธียมแบบง่ายๆเลยอ่ะไม่รู้จะบอกว่าง่ายยังไงนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวนี้นะครับหน้าจอปิดอยู่ตรงนี้ตัว Emergency นะครับผมตัดระบบทุกอย่างนะอันนี้เราปิดไว้อยู่นะเราแค่หมุนครับ ปั๊บ ไม่ติดนะครับผมเห็นไหมเพราะว่ามี Emergency อยู่นะครับผมคราวนี้เราก็หมุนขึ้นมา คราวนี้ก็จะรอนี่ welcome นะครับผม welcome แล้ว welcome มาซื้อรถเราเยอะๆนะครับผมCEO รีวิวเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับไปข้างหน้ากับถอยหลังนะครับผมมีตัว P ตัว E ตัว S นะครับผมก็จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับผมแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะแค่ใส่ไปข้างหน้า front ปั๊บปลดเกียร์ว่างนี่ไม่มีตัว P ขึ้นแล้วนะครับก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้เลยเห็นไหมครับ การใช้งานลิเธียมง่ายๆแค่นั้นเองส่วนคันโยกนี้มี3อันแสดงว่าหลักๆเลยมันจะมีการยกขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวคว่ำงาหงายงานะครับผมไม่ใช่ hinge fork นะแล้วก็ถ้ามี3ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว slide shift ที่แถมมาให้นะผมยังไงต้องการรถนะครับผมมาได้เลยบางนาตราดกม.18นะครับติดริมถนนใหญ่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบหรือไม่ต้องการจะมานะผมก็มาเถอะครับมาเช็คก่อนผมไม่ค่อยอยากให้สั่งซื้อแบบลอยๆนะครับผมอยากซื้อใจจะขาดไม่ให้ซื้อครับไม่ขายให้ด้วยมาดูดีกว่าครับมาคุยกันก่อนครับผม